วันนี้เวลา17นาฬิกา17นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสเสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลาบ,บรรณรสภาควัดเบญจมบพิษดุสิตวนารามเขตดุสิตในการพระราชทานน้ำหลวงอาบศพท่านผู้หญิงทัศนีบุญยญคุปซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคหัวใจล้มเหลวเมื่อวันที่28มิถุนายน2566สิริอายุได้100ปีโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางพวงมาลาส่วนพระองค์ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวางพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิตพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพวงมาลาส่วนพระองค์จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระตนะไตรและทรงทอดผ้าไตรสิบไตรพระสงฆ์สิบรูปบางสุกุลเสร็จแล้วทรงหลังทักษิโนโซกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องบูชากระบะมุกที่หน้าเตียงสวดพระอภิธรรมแล้วส่งสดับพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมศพท่านผู้หญิงทัศนีบุญจะคุปสกุลเดิมอิสราเสนาณอยุธยาเป็นทิดาของพระยาพระรถราชากับท่านผู้หญิงขจรพระรถราชาเกิดเมื่อวันที่9ก้ากันยายน2465ณกรุงลอนดอนสหาราชาอาณาจักร สำเร็จการศึกษาระดับอนุบาลถึงมัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนมาแตเดออีวิทยายลัยระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาปริญญาตรีคณะอักษรศาสตร์และประกาศนียบัตรประโยคครูมัธยมจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยายลัยต่อมาได้รับทุนสมาคมสตรีอุดมศึกษาแห่งสหรัฐอเมริกาไปศึกษาต่อระดับปริญญาโทและปริญญาเอกคณะศึกษาศาสตร์ด้านการศึกษาประถมวัยจากมหาวิทยายลัยวิสคอนซินสหรัฐอเมริกา เมื่อกลับมาประเทศไทยได้รับราชการเป็นอาจารย์โทตำแหน่งหัวหน้าแผนกวิชาภาษาอังกฤษมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จากนั้นดำรงตำแหน่งอาจารย์ใหญ่และผู้จัดการโรงเรียนจิรดาคนแรกโดยถวายการสอนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ตั้งแต่เดือนมกราคม2498ต่อมาปี2526ได้กราบถวายบังคมลาออกจากตำแหน่งเนื่องจากอายุครบ60ปี ซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดํารงตําแหน่งที่ปรึกษารงเรีรนจิตลระดาและเป็นอาจารย์กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศสอนวิชาภาษาอังกฤษ,กษชั้นมัธยม,มศึกษาตอนปลายจนถึงปี2557ท่านผู้หญิงทัศนีได้อุทิศตนและทุ่มเทให้กับการศึกษาและพัฒนาย,ยาวชนมาโดยตลอดในฐานะผู้บริหารและกรรมการองค์กรด้านการศึกษาต่างๆอาทิ เลขาธิการมูลนิธิการศึกษาไทยสหรัฐฟูไบแห่งประเทศไทยกรรมการมูลนิธิสยามบรมราชกุมารีเพื่อโรองเรียนจิตลดาได้ครอบครัวสมรสกับนายสมพรบุญจาคบมีบุตรหนึ่งคน